ถ้าเราต้องการชนะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะง่ายดายมาก วันที่ 14 นะครับ ซึ่งเหตุที่ผมไม่ได้อยู่ในที่ชุมนุมเพราะผมปราศัยเสร็จ ผมเองเอารถเล็กๆเอาชุดคนสองคนผมต้องการไปตะเวนดูว่า ไอ้ที่พดุงเกษมนี่เป็นยังไง ยมราชเป็นยังไงผ่านฟ้าเป็นยังไงเพราะผมจะได้ประเมินสถานการณ์ถูก แต่ปรากฏว่าพอออกไปแล้วนั้นนึกไม่ถึงว่ามันจะย้อนศรปราบเอาตอนนั้นและเข้ามาไม่ได้เลย แต่พวกผมเองก็โทรศัพท์พูดคุยกันตลอดระยะเวลา และมีแนวความคิดอยู่สองทางท่านประธานที่เคารพ ทางหนึ่งก็คือว่าให้เข้ามาสลายเลย แล้วสุดท้ายก็นำพาสู่การบาดเจ็บล้มตายมีคนตาย ท้ายที่สุดอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่ไม่ได้ เพราะนี่คือการฆ่ารอบทำเนียบ การฆ่าที่ดินแดงอาจจะเก็บศพไปได้เดี๋ยวพิสูจน์กัน การฆ่าที่จุดอื่นอาจจะเอาศพไปได้เดี๋ยวพิสูจน์กัน แต่บริเวณทำเนียบรัฐบาล พวกผมเองก็มีความรู้สึกกันว่า เราไม่ต้องการเอาชีวิตประชาชนมาสังเวยกับการต่อสู้กันอีกแล้ว ถ้าต้องการเอาชนะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะง่ายดายมาก ลงไปที่วงล้อมของประชาชนเขาก็จะล้อมพวกผมที่เป็นแกนนำทุกคน แล้วท้ายที่สุดเมื่อเอากำลังทหารแถวหนึ่งแถวสองแถวสองแถวสามเป็นพันธมิตรหรือจะเป็นเสื้อสีน้ำเงินหรือเสื้อสีใดก็ตามนั้น แล้วก็มีคนบาดเจ็บล้มตายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็อยู่ไม่ได้ แต่นั่นผมต้องแลกด้วยชีวิตของพี่น้องประชาชน ทุกคนมีความรู้สึกกันอย่างนี้ นายวีระมุสิกพงษ์ณัฐวุฒิสายเกลือหมอเหวงโตจิราการ ที่ประกาศยอมสลายและไปมอบตัวที่บชน.ในขณะที่ยังไม่มีหมายจับนะ หมายจับนี่ตามหลังผู้ต้องหานะครับ คือพวกผมเนี่ยไปก่อนแล้วหมายจับตามหลังได้ของพันธมิตร6 เดือนก็ไม่มีหมายจับ ของเสื้อสีน้ำเงินยิ่งสบายใจใหญ่ไม่มีคดีและก็ไม่มีหมาย เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในสังคม ท่านประธานที่เคารพ เพราะฉะนั้นเราจึงตัดสินใจว่าการที่แกนนำยอมประกาศยุติการชุมนุมรักษาชีวิตของผู้คน ถามว่ากลัวเรื่องพรกไหมท่านประธานที่เคารพไม่มีใครกลัว แต่ที่ผมอยากจะเรียนกับนายกรัฐมนตรีว่า เวลานี้ปัญหาท่านเต็มไปหมด แล้วการสร้างปัญหาของท่าน ท่านลองดูดิครับว่าที่มาอวดกันในสภาเนี่ยนะ นายอลงกรณ์พลบุตรเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ มีหน้าที่ไปติดตามผู้ต้องหาเลยครับ มีหน้าที่ขายข้าวไม่ใช่ครับ ประเด็นที่สำคัญท่านประธานที่เคารพ ข่าวเพิ่งออกวันนี้ รัฐบาลเพิ่งตั้งเป็นทูตพิเศษ แต่วันที่ไปที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยนะครับ ที่นั่งรถไปเนี่ยนะครับก็นั่งอยู่ในรถและไม่กล้าลงจากรถและเจ้าหน้าที่ไปถามว่านี่บ้านพันตำรวจโททักษิณไหม คุณพดุงล่ะ คุณไพโรจน์เตรียมวงศาลล่ะ และท้ายที่สุดท่านก็บอกเองว่า ออกไปแล้วก็กลับมาไม่ได้ มีท่านไปถามคนคนหนึ่งไม่ใช่เลยครับว่า สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี่นะครับ จะต้องมีการดำเนินคดีผู้ต้องหาอย่างพันตำรวจโททักษิณหรือไม่ และเขาตอบท่านว่าประเทศนี้เป็นประเทศเสรีวันข้างหน้าถ้าท่านมีปัญหาท่านก็ไปอยู่ได้เหมือนกัน ท่านประธานที่เคารพแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า ตำรวจไทยก็มาแถลงว่าพันตำรวจโททักษิณไม่อยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นายอลงกรณ์พลบุตรบอกกลับมา ประโทษตำรวจไทยบอกว่าอยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อยู่ที่ดูไบนายอลงกรณ์พูดว่าออกไปแล้วก็กลับมาไม่ได้ วันนี้พันตำรวจโททักษิณก็อยู่ในแอฟริกา นิการากัวเป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์ นะครับพาสปอร์ตเนี่ยนะครับในมือเต็มไปหมดไม่มีปัญหาแล้วครับเพียงแต่ว่าเวลาอธิบายเนี่ยนะครับกับประเทศไทยเนี่ยนะครับนอกจากตั้งข้อหาอย่างซวยแล้วยังเอารัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ไปทำหน้าที่จับผู้ต้องหา ผมว่าบ้าแล้วครับท่านประธานที่เคารพ แล้ววันที่ท่านไปท่านใช้งบประมาณอะไร ไปฐานะอะไรเพราะท่านเพิ่งได้รับการแต่งตั้งวันนี้ว่าเป็นทูตพิเศษ ขายของไม่ขึ้นเลยครับหรือไปทำหน้าที่นี้แทน ท่านประธานที่เคารพแต่ที่ผมอธิบายความเพราะว่าอะไรครับ วันนี้นี่หลายสิ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นมากมาย ท่านเอารถแก๊สไปจอดที่โรงพยาบาลสงฆ์ไม่พอ งานวิสาขบูชาท่านประธานคงจำได้ จัดทุกเดือนพฤษภาที่ท้องสนามหลวงเนี่ย เดิมทุกรัฐบาลไม่ว่ามาจากเลือกตั้งแต่งตั้งเขาให้งบประมาณปีละประมาณ10 ล้าน มีรัฐบาลชุดนี้แหละครับ ตัดงบประมาณเหลือ2 ล้านบาท เขาไปประชุมที่กองทัพบก จะขอกำลังทหารปกติทหารจะมาช่วยวางเต็นท์ตกแต่งสถานที่บอกว่าไม่ได้อยู่ในประกาศภาวะฉุกเฉิน รอการสลับเปลี่ยนกำลังในวันที่1นี่ชาวพุทธเนี่ยเขาคลางจะแคลงใจมาก เอาทหารไปอยู่ตามวัดต่างๆที่บอกออกข่าวว่ามีคนตายท่านู้นท่านี้แล้วทหารอยู่ดีๆไปอยู่ทำบ้าอะไรในวัดสุน ไปเฝ้าตามวัดต่างๆอยู่ทำไมท่านประธานลองนึกดูดิครับ คนเขาก็มีความสงสัยสิครับว่าจะมาทำอะไรหรือเปล่า แล้วบอกว่ามานอนพักที่วัดทหารมีหน้าที่อะไรไปนอนที่วัดท่านประธาน มีค่ายทหารอยู่หรือเปล่าท่านประธาน